ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับคู่หูมหัศจรรย์เวิร์แพนไคโตซานของบริษัทเวิร์คัสอินโนเวชั่นกับผมสหภาพการจนะหิรันพล วันนี้ผมอยู่ที่บ้านแม่สูนน้อยตำบลแม่สูนอำเภอฝางจังหวัดเจียงใหม่เจ้า <laughs> นะครับ อยู่ท่ามกลางสวนส้มที่โอ้โหเหลืองอลามนะ กินมาแล้วหลายสิบลูกอิ่มมาก เดี๋ยวสวนส้มแห่งนี้ทำไมถึงสวยงามแบบนี้นะครับ จะไปพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกท่านหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
รายงานตัวให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับว่าชื่ออะไร
ชื่อนิชาภาสิริพัทรนุกูล
ครับ
ชื่อเล่นว่าแดงค่ะ
ชื่อเล่นว่าแดงเขาเรียกที่นี่ว่า เจ๊แดง
เจ๊แดง
<laughs> อีกท่านหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับผมหนุ่มสุภรัตน์เขียวงามนะครับก็เป็นที่ปรึกษานะครับกับเจ๊แดงนี้ครับ
ก็จะสอบถามเจ๊แดงนะ เรียกเจ๊แดงเลยง่ายๆ สั้น ๆ ว่า รู้จักคู่หูมหัศจรรย์นี้ได้อย่างไร
อ๋อ มันมีคนรู้จักมาทำสวนลำไย
ครับ
แล้วก็มาทิ้งให้หนูไว้2 ลัง บอกว่าเอามาฉีดลำไย แล้วแกบอกว่าที่สุโขทัยใช้กับส้มมันดี
อ๋อ
มันดีดียังไงหนูก็ไม่รู้เอามาทิ้งไว้ให้หนู
ครับ
หนูก็เลยลองฉีด
ลองฉีด
ค่ะ พอฉีดไปปีก่อนนี้ส้มหนู ฉีดยาผิดมันดำ
ครับ
ตัวนั้นนี่เสียไปละ หนูมาลองอีกรุ่นหนึ่งรุ่นเนี้ยรุ่นที่เห็นตรงเนี้ย
ที่กำลังเนี่ยนะ
ค่ะ
ใช่ฮะ
รุ่น2
ครับ
แล้วมันเกลี้ยงมันใส
ใส
ค่ะ
อ๋อจากเดิมที่มันไม่ใสใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อหลังจากฉีดแล้วใส
เป็นเงาเป็นเงา
อ๋อเป็นเงาลูกเงาเนี่ยนะครับ
ตอนนั้นฉีดไปกี่ครั้งครับที่ว่าใส
2 ครั้งอะค่ะ
สองครั้ง
เริ่มฉีด
อัตราการใช้คู่หูนี่ใช้ยังไงบ้าง
1 ชุดต่อน้ำ1,000 ลิตรค่ะ
หนึ่งชุดหนึ่งชุดก็คือเวอร์แพนแล้วก็ไคโตซานนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
หนึ่งชุดก็มีคนงานเดินฉีดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีไหมกี่วันฉีดหนึ่งครั้ง
ช่วงแรกๆหนูก็7 วันฉีด
หลังจากฉีดแล้วเนี่ยมันเห็นความแตกต่างแบบไหนบ้าง
ช่วงก่อนนี่ตอนที่ลูกมันยังไม่แก่จัดนี่ใบมันสวยมากเลย
ครับครับ
ใบออกมันๆ
เขียวเขียวใหญ่
หลังจากฉีดแล้ว
ก็หนูก็ฉีดไปเรื่อยๆก็บำรุงไปเรื่อยๆ
ครับ ก็สอบถามเนี่ย ที่ปรึกษาด้านการเกษตรที่นี่บ้างเห็นสภาพเป็นยังไงมาช่วงแรกอะสวนส้มเนี่ย
ตอนแรกๆนะครับก็เห็นเจ๊เขาบอกว่า <coughs> คือ เขาให้มาใช้ แต่ไม่บอกวิธีใช้ บอกใช้ไปเถอะพ่นไปเถอะแต่ไม่บอกวิธีใช้ฮะ
อืม เออ อ๋อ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 
เราไม่รู้ด้วยว่าเป็นชุดคู่หูของเรานะครับ
อ๋ออืมอืม
แล้วก็เขาบอกว่าใช้ไปเถอะเขาใช้ดีใช้เถอะแล้วไม่บอกวิธีใช้และตอนนั้นคือเขาพ่นไปแล้วแล้วก็เจ๊เขาประทับใจ
อืม อืม ครับ
พอประทับใจเสร็จแล้วก็พอดีได้เบอร์โทรได้อะไรกันก็แนะนำผมก็มาเป็นที่ปรึกษาให้นะครับบอกวิธีใช้
อ๋อ ครับ
ครับบอกวิธี ช่วยรักษาโน่นนี่นั่นเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับ
ครับ
แมลงอะไรตรงนี้ครับแล้วก็รู้จักกันมาก็ประมาณเกือบปีแล้ว
อืม อ๋อ
ครับเป็นที่ปรึกษามาตลอดนะครับเนาะ
ครับ ทีนี้ สวนส้มเนี่ยมีทั้งหมดกี่ไร่ครับเจ๊แดง
14 ไร่ค่ะ
14 ไร่ถ้าจำนวนต้นละประมาณกี่ต้น
14 ไร่ ประมาณ
1,500 1,500 ต้น
1,500 ต้น
1,500 ต้น
ค่ะ
โอ้เยอะมากเลย
ครับผม
ผลผลิตเนี่ย ได้ขนาดไหนอย่างไรเดิมทีอ่ะ
หมายความว่าช่วงก่อนที่จะมาใช้
ก่อนที่จะมาใช้คู่หูของเราเนี่ย
ก่อนที่จะมาใช้หนูมีปัญหาที่ว่าหนูไปพ่นยาผิดไง
พ่นยาผิด
ใช่
มัน
เคมีนะฮะเกี่ยวกับเคมี
มีอะไรบ้างใช้เยอะไหมเอายาเนี่ยมีอะไรบ้าง
มันมีพวกแคลเซียมโบรอนซิงค์แมงกานีสอาหารรวม
ครับ โอ้ โอ้
ใช่
น้ำตาลทางด่วน
น้ำตาลทางด่วนอีก
ครับ
ค่ะ
ก็ปุ๋ยด้วย
ค่ะปุ๋ยทางดินค่ะ
อ๋อทั่วไปปุ๋ยทางดินโอ้เยอะเลย
ใช่ จะเกี่ยวกับเคมีหมดเลยฮะ
เยอะ
เหรอ
ครับต้นทุน
ถ้าคิดเป็นจำนวนเงินเนี่ยประมาณเท่าไหร่เยอะป่ะต้นทุน
โอ้เดือนหนึ่งก็ปีหนึ่ง
ครับ
เอาเป็นปีดีกว่าเนาะ
เป็นปี
หนูว่าปีหนึ่งหนูน่าจะหมดไปประมาณสัก2 ล้านน่ะ
เฮ้ย <laughs> อยากจะหงายหลัง <laughs> ปีหนึ่งต้นทุนนี่นะ
2 ล้านอาจารย์ 2 ล้านนะฮะอาจารย์
มันจริง
2 ล้านเห
มัน
2
รอ
จริงๆอ่ะมันจริงๆอ่ะสวน
ล้านฮะใช่ฮะ
เหรอ
ส้มอ่ะ
ต้นทุนสูงครับ
แล้วก็มียาเชื้อราด้วยอ่ะมันต้องช่วงฝนชุกอ่ะ
อ๋อ อืม
ใช่
หนูต้องฉีดทุก
บ่อยครับถ้าฝนลงก็คือบ่อยเลยจะเกี่ยวกับเชื้อรานะฮะยิ่ง
ครั้งเลย
ครับครับ
ฝนลงกับเกี่ยวกับเชื้อรา
มันจะมีพวก
แล้วก็
แคนเกอร์
แคงเกอร์
อืม
ครับที่จะมาบวกกับ
ดาวกระจาย
ใช่ช่วงฝนนะฮะช่วงฝนโรคจะ
อืม ครับ
ต้องหายามา
อ๋อมากับ
เพิ่มเข้ามา
เสริม
อ่า
ช่วงหน้าฝนนะ
ใช่ฮะ
เราก็ต้องป้องกันอย่างเต็มที่เลย
ค่ะ
ใช่
โอเคละใช้เยอะเลย
ครับ
ที่ว่ามาแล้วมันได้กำไรไหมทีเนี้ยต้นทุนสูงขนาดนั้น
ผลผลิตออกมาฮะเจ๊
ผลผลิตออกมา
มันไม่ค่อยได้ค่ะ
ใช่
อ๋ออืม
มันต้องทำอ่ะมันเป็นสวนของเราอ่ะมันมีอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ครับ
โอ้เห็นแล้วก็ละเหี่ยใจ
ค่ะ
คือมันเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์แต่ละปีเนี่ยที่ผลผลิตออกมาเนี่ยราคามันไม่เท่ากันตามท้องตลาดนะฮะ
<laughs> ครับ ครับ อืมอืม
บางทีปีหนึ่งก็ส้มแพงถ้าเป็นทวายก็ราคาอาจจะดีหน่อย
อืม
แต่ถ้าเป็นส้มปีเนี่ยคือออกมาชนกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็อย่างเงี้ยครับออกจากสวนอย่างเงี้ยมันก็ราคา10
ครับ
กว่า10 กว่าบาทอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ต้นทุนแต่ละปี ปีหนึ่ง2 ล้านนะแล้วหักลบเฉลี่ยแล้วมันแทบไม่เหลืออะไรเลยฮะ
ไม่เหลือดูฟังแล้วก็ไม่เหลือเลยเนี่ย
ใช่ฮะ
นะเพราะต้นทุนสูงมากเลย
ใช่ฮะแล้วแต่ละปีเนี่ยโรคแมลงต่างๆมันไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้
เออ ครับ ก็ทีนี้หลังจากใช้ของคู่หูแล้วล่ะทีเนี้ย
ครับ
นะต้นทุนมันลดเยอะ
ครับ
แบบไหนเอาชัดๆเลยฟันธงเลยตัวเลขอะ
ตอนที่เจ๊มาเริ่มใช้คู่หูนี่ปีไหนนะฮะต้นปี
15 มกราคม 64
ก็
15 มกราคม 64เริ่มใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเราแล้ว
ใช่อาจารย์นะ
ค่ะค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็ปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึ่ง
ครับปีหนึ่งเต็มๆเลย
ปีเต็ม
ครับ
พอจะสรุปได้ไหมว่าต้นทุนมันลดไปประมาณเท่าไหร่
ประมาณ1.2 ล้าน 1.3 ล้านเนี่ยแหละค่ะ
จาก2 ล้าน
ค่ะ
ต้นทุนเหลือประมาณ1.2 ล้าน
1.3 ล้านเนี่ย
1.3 ล้าน
ล้านสองล้านสาม
เพราะว่ามันจะต้องพ่วงมา
ประมาณนี้
เดือนใหม่นี่ไง
ใช่ก็คือ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ล้านสองล้านสามคือตัดก็คือเฉลี่ยเนาะทั้งค่าปุ๋ยค่ายาค่าคนงานพวกนี้คือตัดหมดเลยต้นทุนประมาณนี้
ครับ ครับ
ครับแล้วกำไรที่เหลือก็กำไรใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็
แต่ปีนี้นี่สวนส้มขาดทุนกันเยอะมากเลย
เพราะอะไรฮะถึงขาดทุน
ราคาส้มถูกมาก
อ๋อครับราคาส้มถูก
ปัญหาคืออย่างนี้อย่างที่ผมว่าอาจารย์คือแต่ละปีราคามันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่ของหนูทุนหนูได้คืนละ
ครับ ได้คืนแล้ว
ตัวนี้ขึ้น
ได้คืน
แล้ว
จากใช้
ใช่ต้นทุน
ใช่
คู่หูพระจันทร์เนี่ยนะ
ครับ
เพราะว่าทำบัญชีปีนี้ละเอียดหน่อยหนึ่ง
และสอบถามเพิ่มเติมปุ๋ย หญิงเกษตรของเราได้ใช้ร่วมกับคู่หูพระจันทร์บ้างไหม
ทางดินครับอันนี้เป็น
ใช้ค่ะ
ปุ๋ย
ทางดิน
ใช้
ทางดิน
ครับ
หนูใช้มาโอ้ยเกือบจะ10 เดือนละมั้ง
10 เดือนใช้อย่างไรอ่ะอัตราส่วนแบบไหน
ประมาณต้น
การใช้เหรอ
ครับ
ครับ
ต้องถามคนงานหวานเต็มต้นเลย
โอ้ เหรอ
ผมได้สอบถามอาจารย์คือประมาณต้นละ4
ครับ
กรัมฮะ
ต้นละ4 กรัม
ครับ 4 กรัม
4-5 กรัมแล้วแต่จำนวนต้นมันใหญ่น้อย
คือ อย่างคนงานเขาใส่นะอาจารย์คือผู้หญิงผู้ชายกำเล็กกำใหญ่ไม่เท่ากันเนาะ
ครับ
ครับ
กรัมประมาณ
กำถ้าผู้หญิงก็จะประมาณ5 กรัมครับเพราะว่ากำเล็กแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็4 กรัมกำใหญ่ๆ
ครับ
ครับเวลาใส่ก็ประมาณ4 ทิศทางประมาณนั้น นะครับ
กี่ครั้งนานไหมเดือนหนึ่ง
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
เดือนละ
ค่ะ
ครับปกติคือสวนส้มจะใส่ปุ๋ย
ครั้ง
แต่หนูใส่1
เดือนละครั้ง
ตันต่อ1 ครั้งทุกเดือนค่ะทุกเดือน
1ตัน
คือแล้ว ผมถามหน่อยครับหลังจากใช้ ปุ๋ยตาหญิงเกษตรเนี่ยครับมันแตกต่างจากเคมีอย่างใด
ช่วงที่เป็นเคมีนะคะมันก็มีกระด้างมีแห้งบ้างทำ
ใช่ฮะใช่ฮะ หาตรงนั้นไปเลย
สภาพดิน ดูด้วยตาเนี่ยเราเห็นมันดีขึ้นแบบไหน
มีไส้เดือนใช่ไหม
มีไส้เดือน
เหรอ
คือตอนที่ใส่หญิงเกษตรไปประมาณ2
ค่ะ
ครั้งใช่ไหมที่เห็น ไส้เดือนมันมีมูลไส้เดือนขึ้นมา
2-3 เดือนเนี่ย
ค่ะคืออย่างนี้อาจารย์นะ
2-3 ครั้งเนี่ย
ครับ
คือหลังจากที่ใช้เคมีมาประมาณ 4-5 ปีเนี่ยหน้าดินจะแข็ง
ครับ
พอหน้าดินแข็งปุ๊บเนี่ยเวลาเราลดน้ำไปเนี่ยน้ำมันจะออกข้างหมดเลย นั่นคือหน้าดินแข็ง
ครับ
ก็คือใช้เคมีมาตลอดเลยแต่พอมาแนะนำเจ๊เขาใช้หญิงเกษตรนะครับประมาณเดือนละครั้งประมาณ2
ดินแข็ง
เดือนปรากฏว่า
ครับ
ไส้เดือนมันมีมูลไส้เดือนเราไปคุยดูไปว่ามีไส้เดือน
อ๋อ
ก็ถือว่าดิน
นี่แสดงว่าดินดี
ใช่ฮะ
นะครับถ้าดินดีมันจะมีไส้เดือน
ใช่ครับ
มีมูลไส้เดือนโผล่ขึ้นมานะครับอันนี้เกษตรกรทั่วประเทศสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ
ใช่ฮะ ใช่ครับตรงนี้
คู่กับหญิงเกษตรนะครับบวกกับเนี่ยคู่หูพระจันทร์เนี่ยดินจะดีขึ้นปรับสภาพดินนะเหมือนอย่างของเจ๊แดงนี่เป็นตัวอย่างเลย
ครับ ใช่ ครับทั้งข้างล่างและข้างบนข้างบนก็ฉีดคู่หูมหัศจรรย์นะครับเวอร์แพนไคโตซานแล้วก็ข้างล่างก็ปุ๋ยตาหญิงเกษตรของเราครับบำรุงทั้งข้างล่างข้างบน
นะ ครับ
ตรงนี้
ก็เข้ามาเห็นเนี่ยนะหลายคนตะกี้โอ้โหต่างคนต่างคนละลูกสองลูกลูกสูงอร่อยมากเลยหวานนะมีออเดอร์เพียบเลยตอนนี้นะครับหลังเข้ามาเห็นแล้วเนี่ย คิดว่าคาดว่าผลผลิตน่าจะได้ ประมาณเท่าไหร่เราเห็นเนี่ยมันดกๆแบบเนี้ย
ตอนนี้หนูทำบัญชีไปหนูได้ประมาณ 4,000 ตะกร้า
4,000 ตะกร้า
ค่ะ
1 ตะกร้าน้ำหนักประมาณ
22 โล
22 โล 4,000 ตะกร้า
เหลือตรงนี้ประมาณอีก 1,000
อีก 1,000 บวกเข้าไปอีก
ครับเหลืออีกประมาณ
ค่ะ
1,000 ตะกร้า
โอ้
ก็ประมาณ 5,000 ตะกร้า รวม
แต่มันไปเป็นทวายมันไปร่วมกับทวายที่หนูเก็บไปปีที่ผ่านมาช่วงศาสตร์จีนไง
อ๋อ
ศาสตร์จีนนั้นหนูเกือบ1,000 ตะกร้า
อ๋อ
แต่ว่าราคาก็สูงครับ
ครับ
ราคาสูงกว่านี้
ครับ
50
อ๋อคือว่าทวายเนี่ยแปลว่า นอกฤดูกาลนะครับทำส้มนอกฤดูกาลนะฮะก็เห็นแล้วแบบนี้มันสวยงามแบบนี้มั่นใจไหมเจ๊แดงมั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
มั่นใจเลยถ้ามั่นใจอย่างนี้อยากจะให้เจ๊แดงฝากเกษตรกร ทั่วประเทศเลยที่กำลังดูอยู่ว่าเอ๊ะยังไม่กล้าใช้ นะหรืออยากจะทดลองใช้เป็นครั้งแรกเนี่ยให้เจ๊แดงฝากความมั่นใจกับเกษตรกรทั่วประเทศด้วยครับ
มั่นใจ 100% ไหม
หนูมั่นใจ 100% ค่ะหนูต้องใช้ตัวนี้ตลอดเพราะว่าทุกปีเนี่ยหนูใช้ผิดผิดถูกถูกใช้ร่วมกับฮอร์โมนกับยาเคมี บางทีก็อาหารเสริมเยอะทำให้ส้มบวมไม่ออกสี แต่ตัวเนี้ยหนูไม่ต้องไปเอาอะไรเข้ามาร่วมไม่ต้องมียุ่งยากอะไรมากมายละ
คือชุดเดียวจบใช่ไหม
ชุดเดียวจบสีก็อย่างที่เห็นสดใส
ครับ
สีแดงแป๊ดทุกทีหนูไม่แดงนะมันจะออกติดหัวเขียวๆ
ครับ
แต่หนูมั่นใจหนูจะใช้ตลอดอะค่ะ
ใช้ตลอดเลย
ค่ะ
ครับ นี่คือความมั่นใจของเกษตรกรตัวจริงเจ๊แดงสวนส้มที่อำเภอฝางนะครับใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะเข้ามาดูได้สวนส้มสวยงามมากนะครับ
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยด้วยเห็นผมสัมภาษณ์เจ๊แดงเนี่ยนะครับว่ามันดีอย่างโน้นดีอย่างนี้เนี่ย ท่านเกษตรกรทั่วประเทศก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับตราบใดที่ท่านยังไม่ได้ใช้คู่หูมหัศจรรย์ นะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ท่านได้ใช้คู่หูมหัศจรรย์แล้วต้นไม้จะเป็นตัวบอกเลยว่าดีอย่างไรต้นไม้คือความจริงแต่มีข้อแม้ว่าทุกท่านถ้าใช้คู่หูมหัศจรรย์แล้วต้องใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับเคล็ดลับนี่คือเคล็ดลับดูปากชัดๆนะครับต้องใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอจึงจะเห็นผลชัดเจนและแตกต่างนะครับผมถือโอกาสนี้เชิญชวนพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยกับการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรนะครับวันนี้ผมเจ๊แดงและก็พี่หนุ่มนะครับก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ เวิลด์แพลนท์หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้